ขั้นตอนการตำบักหุ่งครับใส่ถั่วแล้วบัดนี้ มื้อนี้มาในเสื้อสีส้ม
ทีมสีส้ม
มาเกะกะแม่ค้าเลยปล่อยมาก่อนบัดนี้
แต่มุ่งสดไม่นะกุ้งตัวใหญ่เลยนะ
ใส่ใส่
สดเสมอ
โอ้กุ้งย่างสดเลยครับ
ตัวตัวใหญ่เอ็มแล้ว
อันนี้ตำยังครับเนี่ย
แต่หมูสดครับผม
ตำกุ้งสด ใส่บักหุ่งแล้วบัดนี้ เรียบร้อยแล้วบ่บัดนี้
เรียบร้อย
โอ้เบิ่งครับเบิ่งเป็นได้กินบ่พี่น้องเบิ่ง
ยั่วๆเลยค่ะ
อืม น้ำลายไหลแล้วนี่คนถือกล้องก็น้ำลายไหลแล้ว อ่ารับลูกค้าครับลูกค้าให้ก่อน
เสียงค่ะ อะไรจ้าดูเมนูกันจ้า
อันนี้ เมนูสิลาบหมูเลยครับ เอาให้พ่อค้าลาบหมู
ใช้ยังไงล่ะ
ใส่ตะพริกกับผงนัว
ครับผมร้านยังไงเลยค่ะสั่งได้เลย
ใส่น้ำปลาแล้ว อันนี้มารีวิวให้ฟรีนะครับบ่ได้คิดค่าเสียหายนะครับ <laughs> อืมกลิ่นหอมเตะดังเลยเนี่ย อือหือ เออ จวดจวด
แซ่บแซ่บแซ่บ
ครับมันได้สีสันแบบพี่น้อง
แซ่บ
ตักใส่ถุงครับวันนี้ ได้เวลาแล้วหิวแล้ววันนี้
เวลาหิวแล้ว
อืม เนี่ย
เอาเป็นมาตำไทยตำอย่างไร
พี่น้องมันบ่ได้ขาดสายเลยครับ มีมาเรื่อยๆเห็นบ่
เชิบ
ขายดีไปนะ เนี่ย ข้าวปุ้นมาส่งใหม่ๆเลยนี่ เพิ่งบีมาเนี่ยนี่ของสด นี่ครับรายการเมนูอาหารมีซ้ำนี่แล้ว อ้าว อ่าเล็กน้อยมื้อนี่ แล้วก็นับไป <laughs> แล้วก็อยากสิบสี่ครั้งเลย อาหารเมนูก้อยขม ราคาธรรมดาธรรมดาบ่แพงครับ
ตำไทยย่างเยินมาคะ โอ้ตำไทยกับตับหวานสั่งแล้วใช่ไหม
นี่อยู่ในตลาดนี่ครับ มาได้นะครับ
ตำไทยตับตับหวานแล้วข้าวเหนียวไหม
พอกาโคตรรอ โอเคครับ คลิปนี้จบลงซ้ำนี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ตับหวานนะบัดนี้